الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องมุสลิมที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى รักทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันศุกร์แรกของเดือนเราะญับ 1445 เพราะฉะนั้นจึงอยากจะมาทบทวน และให้พวกเราได้ทำความรู้จักกับเดือนนี้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีความสำคัญอย่างไร เป็นการทบทวนความรู้เดิมสำหรับคนที่รู้แล้ว และเป็นการบอกเล่าบอกกล่าวให้กับใครที่ยังไม่ทราบในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเดือนเราะญับ พี่น้องครับ อันที่หนึ่งเลยเดือนเราะญับเป็นหนึ่งในจำนวนเดือนที่อัลลอฮฺตะอาลาเรียกว่าเดือนฮาราม อัลอัชฮุรุลฮุรุม อัลลอฮฺตะอาลาตรัสเอาไว้ ในซูเราะตุตเตาบะฮ์ อายะห์ที่36อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนะอิดดะตัชชูฮุริอินดัลลอฮิอิสนาอะชะรชะฮรันฟีกิตาบิลลาห์ ยะมะคลักัสสมาวาติวัลอัรฎ์ มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم แท้จริงแล้ว จำนวนเดือน ในการนับของ Allah Subhanahu Wa Taala ตั้งแต่วันที่พระองค์สร้างท้องฟ้าและแผ่นดินนั้นมีทั้งหมด12เดือน อยู่ในบันทึกของ Allah อยู่ในเลาฮุลมะห์ฟูซของ Allah Subhanahu Wa Taala ในจำนวน12เดือนนี้ มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม มี4เดือนที่เป็นเดือนต้องห้ามหรือเดือนที่มีความ มีเกียรติมากๆมากกว่าเดือนอื่นๆเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดไว้แล้วซาลิกะดีนุลกัยยิมเป็นศาสนาที่เที่ยงธรรม ฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุซะกุมดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้อธรรมต่อตัวเองในเดือนเหล่านี้อธรรมต่อตัวเองหมายถึงว่าทำบาป ทำสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้าม ถามว่าห้ามเฉพาะ4เดือนนี้ไหมไม่ห้ามทั้ง12เดือนแต่ถ้าทำใน4เดือนฮารอมนี้บาปของมันจะหนักหนากว่าโทษของมันจะหนักหน่วงกว่าการทำบาปในเดือนอื่นๆนั่นเอง ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีการอธิบายทั้ง4เดือนนี้ว่าเดือนอะไรบ้าง ในฮัจญะตุลวะดาอ์ท่านนบีได้พูดถึง เดือนทั้ง4เดือนนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัซซะมานุ قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها أربعة حرم ثلاث متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان حديث متفق عليه البخاري ومسلم الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض เวลา การนับเดือนเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมเหมือนวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมันตั้งแต่วันที่พระองค์สร้างท้องฟ้าและแผ่นดินอธิบายนิดนึง พวกกุเรชเนี่ย ไม่ชอบเดือนรอญับ เพราะว่าเดือนรอญับนี่เป็นเดือนต้องห้าม ห้ามทำสงคราม เพราะฉะนั้นคนพวกนี้นี่ชอบทำสงคราม พอถึงเดือนรอญับก็เลยเอาเดือนรอญับไปตั้ง ย้ายเดือนเขาเรียกว่าย้ายเดือนมีด้วย นะย้ายไปอยู่บางทีก็ย้ายไปอยู่ ต้นปีบางทีก็ย้ายไปอยู่เดือนมุฮัรรอมด้วยเดือนฮารอมทั้งหมดเนี่ย พวกกุเรชนี่จะย้ายไปย้ายมา ตั้งแต่ยุคก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะถูกแต่งตั้งให้เป็นรอซูล เพราะฉะนั้นพอมาถึงยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กลับเข้ามาเปิดมักกะฮ์วันที่ท่าน ได้เข้าไปทำฮัจญะตุลวะดาในช่วงสุดท้ายของชีวิต ท่านก็ได้เอาเดือนทั้งหมดมาเรียงลำดับใหม่ให้ตรง ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียงลำดับนั่นก็คือเริ่มตั้งแต่มุฮัรรอมซอฟัรนับไป ซุบฮานะลลอฮ์เพราะฉะนั้นปีสุดท้ายของการมีชีวิตของท่านนบีทุกอย่างกลับเข้าที่หมดแล้วนี่คือความหมายของคำว่าอัซซะมานุกัดอิสตะดาระกะฮัยอะติฮิยะมะคลักัสสมาวาติวัลอัรฎ์อัย عاد إلى أصل الحساب والوضع الذي اختاره الله ووضعه يوم خلق السماوات والأرض อัสซะนะตุอิษนาอัชรชะฮรันหนึ่งปีมี12เดือนและใน12เดือนนั้นมี4เดือนที่เป็นเดือนฮารามนั่นก็คือ3เดือนติดต่อกันซุลกออดะห์ วะซุลฮิจญะห์และเดือนมุฮัรรัมและเดือนที่อยู่โดดเดี่ยวคนเดียวก็คือเดือนรอญับของพวกมุฎอร มุฎอรคือเผ่าหนึ่งของอาหรับซึ่งเป็นเผ่าที่ให้เกียรติกับเดือนรอญับมากกว่าเผ่าอื่นๆนั่นเอง นี่คือประการที่หนึ่งที่เราจะต้องรู้ว่าเดือนรอญับมีความสำคัญอย่างไร อันที่สอง ในเดือนรอญับนี้ แม้ว่าจะเป็นเดือนฮารามแต่ไม่มี ดะลีลที่สามารถยอมรับได้ที่ระบุถึง อิบาดะห์พิเศษใดๆให้เราทำในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นละหมาดเฉพาะคืนนั้นถือศีลอดเฉพาะวันนี้ในเดือนรอญับไม่มีนะครับอัลฮาฟิซอิบนุฮะญัร ได้บอกว่าลัมยะริดฟีฟัฎลิชะฮริรอญับ วะลาฟีซิยามิฮิ วะลาซิยามิชัยอินมินฮุมุอัยยัน วะลาฟีกิยามิไลละตินมัคซูศะตินฟีฮิหะดีษศอฮีฮุนยัศลุลิลฮุจญะห์ ไม่ปรากฏ ว่าต้องทำอิบาดะห์ใดๆต้องละหมาดวันนั้นต้องถือศีลอดวันนี้ไม่ปรากฏหะดีษที่สามารถจะเอามาเป็นฮุจญะห์ได้ ขอให้เรารับทราบด้วย และประการที่สามพี่น้องครับ เวลาถึงเดือนรอญับเรามักจะได้ยิน การพูดถึงเหตุการณ์หนึ่ง ที่บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านนั่นก็คือเหตุการณ์อัลอิสราวัลมิอราจ เรื่องนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันหลายคนเข้าใจผิดหรือส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่าเหตุการณ์อิสรามิอราจนั้นเกิดขึ้นในเดือนรอญับจริงๆแล้วเหตุการณ์อิสรามิอราจนั้นมีการคิลาฟกันระหว่างอุลามะมากกว่า10ทัศนะ ว่าเกิดเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นการที่เราเจาะจงว่าเกิดเฉพาะเดือนรอญับน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะค้านในเรื่องของวิชาการพอสมควร อิบนุฮะญัรเช่นเดียวกันนะครับท่านบอกว่า قد اختلف في وقت المعراج فإن في ذلك اختلافا كثيرا يزيد على 10 أقوال มีการขิลาฟกันว่าท่านนบีมิอราจเมื่อไร มากกว่า10ความเห็นเช่นเดียวกันอัลฮาฟิซอิบนุรอญับอัลฮัมบะลียกูลอัมมัลอิสราفقيل كان في رجب وضعفه غير واحد وقيل كان في ربيع الأول وهو قول إبراهيم الحربي وغيره อิบนุรอญับอัลฮัมบะลีบอกว่ามีการขิลาฟกัน ว่าอิสราอ์มิอราจนี่เกิดขึ้นเมื่อไหร่บางก็บอกว่าเกิดในเดือนรอญับซึ่งเป็นสิ่งที่บรรดาอุลามะหลายคนบอกว่าเป็นสายรายงานที่อ่อนมาก บางคนก็บอกว่าเกิดขึ้นในเดือนรอบีอุลอาววัลเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเวลาที่เราจะเล่าเรื่องราวต่างๆของเหตุการณ์อิสราอ์มิอราจนักวิชาการบางคนก็กลับบอกว่าไม่ควรที่จะเล่าเดือนรอญับเพราะว่าจะทำให้คนทั่วไปเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้เกิดในเดือนรอญับจริงๆอันที่สี่ที่เราจะต้องรู้ก็คือ เดือนรอญับเป็นเดือนที่บรรดาอุลามะให้ความสำคัญในแง่ของการ เตรียมตัวสู่เดือนรอมฎอน เพราะว่าเป็นกุญแจที่เราจะได้อุ่นเครื่อง สะกิดเตือนให้เราเตรียมตัวด้วยการทำอิบาดะห์ปกติ ที่เราอาจจะเคยละเลยในเดือนอื่นๆไม่มีอิบาดะห์เฉพาะอิบาดะห์ปกติถือศีลอดสุนัตปกติละหมาดกิยามุลไลล์ปกติอ่านอัลกุรอานปกติแต่เราอาจจะทำน้อยกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาพอถึงเดือนรอญับเนี่ยควรจะอัปเกรดควรจะต้องทำให้เยอะขึ้นควรจะอ่านอัลกุรอานให้เยอะขึ้นนี่คือสิ่งที่อุลามะให้ความสำคัญกับเดือนนี้ ในละฏออิฟุลมะอาริฟของอิบนุรอญับอัลฮัมบะลีบอกว่าชะฮรุรอญับมิฟตาฮุอัชฮุริลค็อยริวัลบะเราะกะฮ์ เดือนรอญับนี่เป็นเหมือนกุญแจที่จะไขไปสู่เดือนอื่นที่มีความบะเราะกะฮ์ ไขไปสู่เดือนชะบานไขไปสู่เดือนรอมฎอน قال أبو بكر الوراق البلخي شهر رجب شهر للزرع وشعبان شهر السقي للزرع ورمضان شهر حصاد الزرع เดือนรอญับเป็นเดือนแห่งการเพาะปลูก เดือนชะบานเป็นเดือนแห่งการรดน้ำพรวนดิน และเดือนรอมฎอนคือเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวเราเข้าใจว่าอย่างไรพี่น้องครับบางทีพวกเราเนี่ยมัวแต่รอเดือนรอมฎอน รอที่จะไปเร่งเครื่องในช่วงเดือนรอมฎอนอย่างเดียวแต่เราลืมที่จะเพาะปลูกหรือเปล่าเพาะปลูกคุณควรจะต้องเตรียมดินตั้งแต่ก่อนเดือนรอมฎอนจะมาถึงหรือเปล่าเดือนรอมฎอนไม่ใช่มาเริ่มเพาะปลูกแล้วเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวความดีแล้วนะครับเช่นเดียวกันมีคำพูดอีกบอกว่ามัซลุชะฮริรอญับมัซลุรรีฮ์ วะมัซลุชะบานมัซลุลฆีม วะมัซลุรอมฎอนมัซลุ อัลมัตร เดือนรอญับเปรียบเสมือนลมพายุ เดือนชะบานเปรียบเสมือนกับก้อนเมฆ และเดือนรอมฎอนเปรียบเสมือนกับน้ำฝนที่มันตกลงมา วะกาลบะอดุฮุมอัสซะนะตุมิสลุชชะญะเราะห์ วะชะฮรุรอญับอัยยามุตอรีกิฮาวะชะบานุอัยยามตัฟรีอิฮาวะรอมฎอนุอัยยามกัตฟิฮา หนึ่งปีเนี่ยถ้าเราจะเปรียบเหมือนกับต้นไม้ก็คือ เดือนรอญับคือเดือนแห่งการผลิใบ เดือนชะบานคือเดือนแห่งการที่กิ่งก้านต่างๆมันแผ่ขยายออกมา และเดือนรอมฎอนคือเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเดือนรอญับแล้วสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเป็นอย่างมากนั่นก็คือการเตรียมตัว สู่เดือนรอมฎอนที่กำลังจะถึงอีกในไม่กี่วันข้างหน้านี้อินชาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. พี่น้องครับ เดือนรอมฎอนคือเดือนที่เราทุกคนต่างเฝ้ารอ และรอมฎอนก็คือเดือนแห่งอัลกุรอาน การที่เราจะสตาร์ท เพื่อที่เตรียมตัวในการที่จะอ่านอัลกุรอานตั้งแต่เดือนนี้ก็คือเดือนรอญับนี้จึงเป็นสิ่งที่อุลามะในอดีตให้ความสำคัญกันมาก การอ่านอัลกุรอาน การทำให้ตัวเองสนิทสนม กับคัมภีร์ของ Allah Subhanahu wa Ta'ala ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายแต่ถ้าเราไม่ใช้ความพยายาม เราไม่เริ่มต้น เราไม่วางแผนอัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺตะอาลาก็จะไม่ให้เราเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้เราเป็นคนที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนกับอัลกุรอานได้อย่างเต็มที่ต้องฝึกตั้งแต่เดือนนี้แล้ว การเป็นคนที่อ่านอัลกุรอานได้เป็นคนที่สามารถปฏิบัติตามอัลกุรอานได้คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาเรียกร้องและชื่นชมคนเหล่านั้นอัลลอฮฺตะอาลาตรัสว่าอัลลซีนอาตัยนาฮุมุลกิตาบ ยัตลูนะฮูฮักกะติลาวะติฮ์อุลาอิกะยุมินูนบิฮ์วะมันยักฟุรบิฮิฟะอุลาอิกะฮุมุลคาซิรูนอัลบะเกาะเราะห์121อัลลซีนอาตัยนาฮุมุลกิตาบอัลลอฮฺตะอาลาให้คัมภีร์มากับเราแล้วใช่หรือไม่ ในเมื่อให้มาแล้วคัมภีร์ไว้ใช้ทำอะไร เราคนที่ได้รับคัมภีร์อัลกุรอานมามี อัลกุรอานเอาไว้ทำอะไร พระองค์บอกว่ายัตลูนะฮูฮักกะติลาวะติ เมื่อรับมาแล้วก็ต้องอ่านมันยัตลูนะฮูหมายถึงมีสองความหมายในตัฟซีรนี่บอกว่ายัตลูนะฮูฮักกะติลาวะติไอ ยักรอูนะฮูฮักกะกิรออะติฮิ อ่าน ให้มันเป็นจริงเป็นจัง อ่านให้ได้ อ่านให้ได้เสร็จแล้วอ่านให้เพราะขึ้นอ่านได้แล้วก็ปรับระดับความคุณภาพในการอ่านอัลกุรอานของเราให้มากขึ้น อันนี้คืออันที่หนึ่งหรือ มีอีกความหมายหนึ่งของคำว่าฮักกะติลาวะติไอ ยัตตะบิอูนะฮูฮักกะติบาอิ การที่เราจะต้องปฏิบัติตามอัลกุรอานอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่การอ่านการท่องการปรับอ่านให้เพราะตามตัจวีดตามเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทั้งสิ้นไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับอัลกุรอานจะทำให้เราเสียเปล่า คนที่เสียเปล่าและคนที่ขาดทุนก็คือคนที่ไม่เอาอัลกุรอานแต่แรกเพราะฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาก็เลยบอกว่าอุลาอิกะยุมินูนะบิคนที่อ่านอัลกุรอานคือคนที่ศรัทธาต่ออัลกุรอานคนที่ตามอัลกุรอานก็คือคนที่ศรัทธาต่ออัลกุรอานความหมายกลับกันก็คือถ้าไม่อ่าน อาจจะไม่ใช่ผู้ศรัทธาต่ออัลกุรอาน ถ้าไม่ปฏิบัติตามก็อาจจะไม่ใช่ผู้ที่อีมานต่ออัลกุรอานจริงๆอุลาอิกะวะมันยักฟุรบิฮิฟะอุลาอิกะฮุมุลคาซิรูนคนที่ปฏิเสธอัลกุรอานคนที่ไม่เอาอัลกุรอานนั่นแหละคือคนที่ขาดทุนเพราะฉะนั้น รอญับ ชะอ์บานรอมฎอนเวลามันสั้นมาก เราควรจะต้องใช้วิธีการของบรรดาอัสซะลาฟุศศอลิฮ์บรรดาอุลามะในอดีตที่เขาออกมาบอกกับเราเขาทำตัวเป็นตัวอย่างให้กับเราอินชาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความตั้งใจจริงในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับอัลกุรอานในรอมฎอนปีนี้บิอิซนิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซอัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะอะลิกะลิมะตะกะอิลายวมิดดีน ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.